สวัสดีครับผม มาวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า จากเล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มทาน แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่าน ก็นี่นะครับ
ให้คิดไปไม่กลับมานี่เลยนะกายโยมต้องตาย
ไป หาวิทยุ
กาย
พุทธวจนะถ่ายทอดโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองอย่างก็เปิดไปที่ Facebook YouTube Google TikTok พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ ท่านก็จะได้ฟังธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์แท้ๆ โดยไม่มีของสาวกแต่งขึ้น สาวกภาษิต สาวกอธิบายเพิ่มเติม หมวดธรรมที่เราจะอ่านวันนี้ การใช้สอยโภคทรัพย์โดยไม่สูญเปล่า มหาราช สับบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้ว ย่อมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ ย่อมตั้งตั้งไว้ซึ่งทักษิณาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นทักษิณามีผลเลิศในเบื้องต้นเป็นฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโดยชอบอยู่อย่างนี้ พระราชาก็ไม่ริบโภคทรัพย์เหล่านั้นไปได้ โจรก็ไม่นำไปได้ ไฟก็ไม่ไหม้ได้ น้ำก็ไม่พัดไปได้ ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้ มหาราชโภคทรัพย์เหล่านั้น อันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ ย่อมซึ่งถึงการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่า มหาราชโภคทรัพย์เหล่านั้น อันเขาบริโภคอยู่ โดยชอบอย่างนี้ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่า มหาราชเปรียบเสมือนในที่ไม่ไกลจากบ้านหรือนิคม มีสระโบกขรณี มีน้ำใสเย็นน่าดื่มสะอาด มีท่าขึ้นลงน่าลื่นลม คนเขาขนน้ำนั้นไปบ้าง ดื่มบ้างอาบบ้าง ทำตามต้องการบ้าง มหาราช น้ำนั้นอันเขาบริโภคใช้สอยอยู่ โดยชอบอย่างนี้ ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอย โดยไม่สูญเปล่า นี้ฉันใด มหาราช สับบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้ว ย่อมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ ย่อมตั้งไว้ซึ่งทักษิณาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นทักษิณามีผลเลิศในเบื้องต้นเป็นฝักฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทน เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น โดยชอบอยู่อย่างนี้ พระราชาก็ไม่ริบบริโภค ทรัพย์เหล่านั้นไปได้ โจรก็ไม่นำไปได้ ไฟก็ไม่ไหม้ได้ น้ำก็ไม่พัดไปได้ ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้ มหาราชโภคทรัพย์เหล่านั้น อันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ ย่อมถึงการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่า ฉันนั้นเหมือนกัน พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม